คนไหนเจสซี่ วาร์ดคุณผู้ชมแยกออกไหมคะที่เห็นอยู่นี่คือเจสซี่ วาร์ดการละครค่ะสายตามาเต็มให้รู้ไปเลยว่างานด้านการแสดงเธอก็เอาอยู่แต่ว่าตลอดหลายปีที่ผ่านมาสิ่งที่นางแบบเชื้อสายไอริชวัย ยี่สิบเจ็ด ปีพยายามก็คือการเข้าร่วมการประกวดนางงามนะคะเพราะว่ามีฝันอยากสวมสะพายไทยแลนด์บนเวทีระดับโลก แต่ว่าเส้นทางนี้ยังไม่สามารถทำได้ค่ะเพราะเจสซี่ไม่มีสัญชาติไทยเธอจึงไม่มีโอกาสเข้าร่วมในไทยโดยเจ้าของเวทีนางงามเวทีหนึ่งค่ะเคยให้คำแนะนำว่าให้เจสซี่เนี่ยกลับไปเป็นนางงามสายสะพายอังกฤษหรือว่าไอร์แลนด์เพราะว่าเป็นบ้านเกิดของเธอเอง แต่ว่าสำหรับเจสซี่ค่ะก็บอกว่าผูกพันกับไทยเพราะว่ามาอยู่ตั้งแต่เจ็ดขวบรวมเวลา ยี่สิบ ปีความรู้สึกตอนนี้คือเป็นคนไทย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
หลายๆคนก็จะคิดว่าฉันมีพร้อมอะไรเงี้ยแต่อย่างเดียวที่ฉันมีไม่พร้อมก็คือการที่ฉันจะได้เป็นคนไทย ถูกไหมคะ เจสเนี่ยบางทีอ่ะ ค่อนข้างจะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ลืมไปว่าตัวเองเป็นชาวต่างชาติเนาะเพราะว่าเราคลุกคลีกับคนไทยซะเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทั้งการฝึกพูดภาษาไทยการกินอาหารไทยการเรียนวัฒนธรรมไทยหรือการเข้าใจ หัวใจของคนไทย จริงๆอ่ะหลายๆคนหรือแม้กระทั่งทางครอบครัวอย่างเงี้ยค่ะสนับสนุนมากแต่ว่าเขาก็แนะนำว่าทำไมถึงไม่ไปประกวดบ้านตัวเองล่ะอะไรเงี้ยในเมื่อถ้าเกิดชอบในเรื่องของนางงามอะไรเงี้ยค่ะหนูก็เลยบอกว่าแต่มันไม่ใช่ประเทศไทย หนูอยากที่จะ represent ประเทศไทยอยากที่จะโชว์ความสวยงามความเฉลียวฉลาดหรือวัฒนธรรมของประเทศไทยเพราะว่าเราคิดว่าตัวเองเป็นคนไทยอะไรเงี้ยค่ะ
เรื่องเวทีนางงามอาจต้องพักไว้ก่อนนะคะตอนนี้ความตั้งใจของเจสซี่คือการทำงานในวงการบันเทิงไทยให้หลากหลายตอนนี้นอกจากงานนางแบบและการผ่านการออดิชั่นละครมาบ้างแล้วสิ่งที่มองไว้ก็คืองานเพลงนะคะเพราะว่าการทำงานก็คือการเรียนรู้ค่ะ